ปวดหัวเวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่ทรมานไหมคะช่วงที่เป็นทรมานมากเป็นมากี่ปีคะเป็นมาตั้งแต่ปีสีสานะคะแล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์เคโอได้ไงคะพบอาจารย์ไปธรมบุญที่วัดค่ะไปธมบุญที่วัดค่ะแล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทานเคโอล่ะคะถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลติ เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบมีอาการเหมือนเราแล้วเขาสอบถามว่าเขาทานหนักมากแกเป็นหนักมากอายุดาวเทียวเดียวกันรุ่นราวคำเดียวถามแกแกมาหาเฮเทียนใหญ่ข้าพันศาเฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบปากแกก็เบี้ยวมือแกก็เหงีงอขาแข็งแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งก็เป็นไงทําไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดีโอ้ยยาตัวนี้คอตัวนี้ใชโอ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็มไม่ดีขึ้นก็คิดคว่าลองเห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบอร์แล้วก็มันบางทีมันไอตาผ้ามัวแล้วก็อะไรเราเป็นเวียนหน้าด้วยค่ราะละนั้นนั้นก็เลยเออม,มันตรงกับที่ หลวงพ่ออ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัวไมเกรนใช่ไหมคะใช่ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมากเห็นการปวดหลังมันเบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ป็นคน่ามันหายปกติโอ้มันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลยโกหกใครไม่เป็น ถ,ถ้าโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นไปหนึ่งเม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเยงี้ดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่เหนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดี หน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วเดี๋ยวร้กวนรเดินให้ดูนิดนึงค่ะแข็งแรงเดินได้อ่านี่นะคะเรียกว่าเก้าสองเก้ามันก็ไปแล้วอ่ะฮะมันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะก็ตั้งแต่แผงแรกนะคะแผงแรกนะคะก็คือหนึ่งกล่องของตัวผิดพันธุ์ทโอมี30เม็ดนะคะหนึ่งแผงเนี่ยจะมี10เม็ดประมาณ10เม็ดเท่านั้นเองเป็นมา5ปีนะคะ10เม็ดดีขึ้นเลยชัดเจนใช่ค่ะ มันหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสบ้างเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่ถึงสองกล่องเลยยังไม่ถึงสองกล่องอะเดี๋ยวอะก่อนนะนะคะคุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อก่อนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องนอนอยู่กับที่ก็แพงหนึ่งแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะเพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะสิบเม็ด สิบเม็ดสิบเมเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลยดีขึ้นก็ลุกขึ้นแต่เช้าทํางานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรอาการวูบเวียนหัวบ้านหุ่นเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองะนะคะดีขึ้นเลยค่ะแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึาข้นมาร่งางกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะก,กระปรี้กระเป่าลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เคโอปุ๊บไม่หลับนอนอิ่มทั้งคืนเมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกินเคโอเนี่ยครับผลิตพันเคโอเนี่ยผมรู้สึกว่าดีดีแล้วคิดว่าหายเลยปะค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติค่ะปกติไม่ปวดมั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตพันตัวนี้มั่นใจครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ๋อสุดยอดมากเลยเออไขมันตกค้างก็เลยเยอะอันนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้า ช่วยตลอดเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตนี่ลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะลำบากมากเลยแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบรือยังคะอ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้วโอ้ข้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะก่อนทานนะคะคุณพี่แสงเพชรมีอาการแบบไหนบ้างคะก่อนทานนะคะจะมีอาการเวียนหัวค่ะแล้วก็ปวดหูมันจะวูบ แล้วก็เวลาเราเดินนะมันเหมือนจะเป็นอาการโค้งเพลงค่ะจะเะมือนอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะคะเทโอเนี่ยดีจริงเนี่ยที่เขาพูดไหมคะดีจริงๆค่ะอืะถึงถึงได้ซื้อมากินค่ะ ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้าในหูไม่เท่ากันทานเคอเพียงแค่15วันเพานั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีแล้วไม่มีแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนาท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะแนะนําเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบนะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้ จะทาให้เกิดโรคอมาพึกออมตพัดปวดหัวเวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดขัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่ทรมานไหมคะช่วงที่เนทรมานมากเป็นกี่ปีคะเป็นมาตั้งแต่ปีสี่สามนะคะแล้วรู้จักตัวผิดพันคีโอได้ไงคะพบอาจารย์ไปธรบุญที่วัดค่ะค่ะบุญที่วัดไปทรมบุญที่วัดค่ะแล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทานคโอละคะถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลติได้ที่ว่า มีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบมีอาการเหมือนเราแล้วเขาสอบถามว่าเขาทานหนักมากแกเป็นหนักมากอายุราวเท่เดียวกันรุ่นราวคขาเดียวถามแกแกมาหาเฮเทียนใหญ่ข้าพันศาเฮ้ยแล้วไหนว่าแกเป็นโรคเส้นเลือดตีบปากแกก็เบี้ยวมือแกก็งกงอขาแข็งแกหักแล้วก็ตายไปข้างหนึ่งแกเป็นไงทําไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้พบยาดีอัานาจากไหตัวนี้ได้ เคโอเอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนํะเรียกได้ว่านะคะไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็บีบี้ยวผัวต้องป้อนข้าวเป็นหนักมากแล้วแต่ทำเคโอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้ใช่อเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนทันทีเลยใช่ไหมคะเขาถึงขนาดบนเลยให้แต่เขารับประทานยาอาจารย์ดีก็จะเอาเทียนหญ่มาถวายวัด เขาทาจริงๆอ๋อใช่เด็กนี้ว่าเขาได้สุขภาพกลับคืนมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน ko อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะหายแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะสามแคปซูลสามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะดีขึ้นเลยค่ะแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่าค่ะลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่มปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ ใช่แล้วนี่กินยา KO ปุ๊บไม่หลับนอนอิ่มทั้งคืนเราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้นเรามาลองเองมันดีจริง<ช>เขาออกสือ่อไมดดีจริงดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้ KO สักร้อยคะแนนคุณแม่ให้เท่าไหร่คะคุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนให้คะแนนเต็มร้อยสุดยอดมากเลยทํามีร้อยให้เกินร้อยเพราะจ่ิคุณร้อยนาะคุณภาพต้องมาก่อนแม่ต้องเอาร่างกายของแม่ไปก่อนได้ชีวิตใหม่ไหมคะ KO รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่โอ้โหสุดยอดเลยนะไม่ได้ชีวิตใหม่มแล้วว่าเป็นบุญไหมคะตั้งแต่มาเจอทีโอเนี่ยใช่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทําบุญแม่ว่าบุญช่วยบุญนําพาเนะาะได้เจอสิ่งที่ดีๆแบบนี้บุญนําพาอาจารย์พูดครั้งก่อนไปทํางานด้วยกันไปเคปูนด้วยกันไม่เชื่อเลย ยังไม่เชื่อเลยจารย์ยังบอกไม่เชื่อไม่สนแล้วสินค้าดีๆแบบนี้คุณแม่กล้าบอกต่อเพื่อนบ้านไหมคะกล้าแม่กล้าแชร์ประสบการณ์ต่อใช่มากเลยนะคะค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่มีอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนปวดเข่านะคะทาน KO เพียงแค่3แคปซูลนะคะทุกคนแค่3แคปซูลท่านนั้นเองดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะก็ประทับใจมากๆเลยใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อบุกตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ